สวัสดีค่ะมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Moonstar เงินต่างประเทศนะคะ แต่วันนี้เราก็จะนำเหรียญเก่านะคะของไทยมาให้ได้รับชมกันนะคะ เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญของโครงการนะคะที่จัดทำเข็มเป็นที่ระลึกนะคะเป็นงานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาส พระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษานะคะ6รอบ5ธันวาคมเมื่อปีพ.ศ. 2542นะคะของ พระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นั่นเองนะคะ ในพระอิริยาบถ ทรงฉายภาพนะคะซึ่งสื่อความหมายถึงพระองค์ทรงสอดส่องและดูแลทุกสุขและปัดเป่าความเดือดร้อนของประสบนิกรชาวไทยนะคะ เข็มที่ระลึกนี้จะมีอยู่ด้วยกันอยู่3แบบนะคะคือแบบสีทองนะคะแล้วก็แบบลงยาสีเหลืองแล้วก็จะมีแบบลงยาสีน้ำเงินนะคะแต่ละแบบก็จะบ่งบอกถึงเหรียญไปตามสีนะคะหมายถึงอะไรบ้างจะบอกรายละเอียดนะคะสำหรับเหรียญนะคะ ซึ่งถ้าใครได้มีชุดนี้เก็บไว้ถือว่าโชคดีอย่างมากๆเลยนะคะซึ่งจะเป็นเหรียญที่หายากมากเลยนะคะและ น่าจะมีคนตามหาเช่นกันนะคะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ระลึกที่สวยมากและที่สำคัญเมื่อปี 2542 นะคะซึ่งนานมากเลยทีเดียวนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะบอกถึงสัญลักษณ์ของตราแผ่นดินของประเทศไทยนะคะและปี จะเป็นเหรียญเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบนะคะ5ธันวาปี 2542 นะคะ สวยงามจริงๆนะคะ ทางช่องเรามีนะคะเลยนำมาให้ได้รับชมกันนะคะ เป็นเหรียญที่หายากแล้วก็สวยงามมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเหรียญทองนะคะสีทองนะคะแล้วก็จะมีลงยาสีน้ำเงินนะคะแบบลงยาสีเหลือง สวยหมดเลยนะคะสำหรับเหรียญที่ระลึก 6 รอบนะคะของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะคะสวยงามจริงๆนะคะถ้าท่านใดมีแล้วถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างมากเลยนะคะเก็บไว้ให้ดีนะคะ ซึ่งแต่ละสีก็จะบ่งบอกนะคะถึงที่มาของเหรียญนะคะที่ระลึกเช่นแบบสีทองก็จะหมายถึงสีอันเป็นพระมหามงคลนะคะตรงกับปีพระราชพิธีมหามงคลนะคะเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบและแบบลงยาสีเหลืองหมายถึงสีของวันพระราชสมภพและถือเป็นสีธงมหาราชนะคะสำหรับ สีนะคะ และแบบลงยาสีน้ำเงิน หมายถึงสีของพระมหากษัตริย์นั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะได้รู้ว่าแต่ละเหรียญแต่ละสีนะคะ ที่เขาทำมาเป็นเหรียญที่ระลึกหมายถึงอะไรนะคะ ซึ่งจะมีค่าอย่างมากๆเลยนะคะ ถ้าใครได้มีชุดที่บอกมานี้ได้เก็บไว้อย่าลืมนะคะ ท่านต้องเก็บใส่กรอบไว้ให้ดีเลยนะคะ ซึ่งหายากมากเลยนะคะ และที่สำคัญไม่ได้มีผลิตอีกแล้วนะคะสำหรับเหรียญที่ระลึกแบบนี้นะคะ ชมคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามถูกใจให้กันและกันด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปกับช่อง Moonstar เงินต่างประเทศ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่นะคะกับเหรียญเก่าแล้วก็เหรียญใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ